สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมง่ายๆกันนะคะ วันนี้เราจะชวนเพื่อนๆมาทำพายผีเสื้อนะคะ หรือว่า butterfly จากแป้งพายสำเร็จรูปกันนะคะ ก็วัตถุดิบไม่มีอะไรมากมายเลยค่ะ นอกจากอันนี้เป็นแป้งพายชั้นสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายเป็นน้ำตาลทรายละเอียดนะคะสำหรับทำเบเกอรี่นะ คือเกล็ดของเขาจะเล็กกว่าน้ำตาลทรายปกติทั่วไปนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ละเอียดถึงขนาดเป็นไอซิ่งขนาดนั้นนะคะ ก็เป็นวัตถุดิบ2อย่างนี้เท่านั้นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่เราบอกว่ามันง่ายมากๆเนี่ยทำยังไงค่ะ เดี๋ยวเริ่มแรกนะเพื่อนๆ เราจะเริ่มจากเอาน้ำตาลทรายนะคะ มาโรยบนเขียงนิดนึงนะ กระจายเขาออกด้วยนะคะ โรยน้ำตาลลงไปปุ๊บนะคะ เราก็จะเอาแผ่นแป้งเนี่ยนะคะ มาวางลงไป แป้งพายชั้นสำเร็จรูปนะคะ แล้วด้านบนของพายเราก็จะโรยน้ำตาลด้วย โรยให้ทั่วๆเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ไม้นวดแป้งเนี่ยนะคะ นวดคลึงเขานิดนึงให้เขามีความติดกับน้ำตาลทรายดีมากยิ่งขึ้นนะคะ คือให้น้ำตาลทรายเนี่ยมันติดตัวแป้งนะคะ พลิกกลับด้านนะคะ นวดทั้งสองด้านเลย เอาน้ำตาลทรายที่มัน ตกๆอยู่นะคะ มาโรยด้านบนพายชั้นแบบนี้ แล้วก็นวดค่ะ คลึงให้น้ำตาลมันติดกับแป้งได้มากที่สุดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาพับกัน วิธีพับดูตามในคลิปได้เลย ถ้าหากว่าเราพูดอธิบายไปด้วยเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงได้นะคะ พับครึ่งให้เป็นรอย แล้วก็พับครึ่งของครึ่งนะคะ แบบนี้ ก็จะเป็นรอยชัด ทีนี้เราก็จะพับแบบนี้ค่ะ พับได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็พับเก็บ เข้าไปได้เลย พับทบกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอา แรปหรือว่ากระดาษไขก็ได้นะคะ มาพันเขาเอาไว้ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องเอาตัวแป้งพายอันนี้เนี่ยไปเข้าช่องแช่แข็งนะคะ หรือว่าช่องฟรีซนั่นเองนะ เพื่อให้เขาเซ็ตตัวให้เขาแข็งตัวพอที่เราจะสามารถตัดเขาเป็นชิ้นให้มันสวยได้นะคะ จะใช้เป็นพลาสติกแรปนะคะ วางลงไป แล้วก็เอาตัวพายเนี่ยมาวาง แล้วก็พันให้แน่นๆเลยนะ แล้วก็ม้วนนะคะ เนี่ยนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นเพื่อให้เขาเซตตัวให้เขาแข็งตัวพอที่ตัดได้อย่างสวยงามนะ ตอนนี้นะคะเราก็พันเขาด้วยแรปเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าช่องแช่แข็งกันนะคะ อย่างที่บอกเลยว่าระยะเวลาก็แล้วแต่ตู้เย็นของแต่ละบ้านด้วยนะ บางบ้านตู้เย็นเก่าหน่อยก็จะช้าหน่อยนะคะ บางบ้านตู้เย็นใหม่มันก็อาจจะค่อนข้างรวดเร็ว เราก็สังเกตดูว่ามันแข็งมันเซ็ตตัวแบบต้องแข็งนะ พอที่เวลาที่เราตัดแล้วเขาจะไม่เสียรูปทรงนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราเอาไปเข้าตู้เย็นได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็พักเขาในช่องฟิตจนครบประมาณ 15 นาทีแล้วนะคะ เขาก็จะมีความแข็งตัวมากขึ้น เวลาที่เราเอามาตัดเนี่ยเขาก็จะไม่เสียรูปเสียทรงนะคะ เราก็จะแกะเขาออกจากตัวพลาสติกแรปกันเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาตัดเขาเป็นชิ้นๆกันนะคะ วิธีตัดนะคะ เราก็ตัดเขาเป็นชิ้นๆนะ อันนี้ตรงหัวจริงๆก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่มันอาจจะไม่สวย พอเราตัดปุ๊บนะคะ เนี่ย เราก็จะแยกเขาออกมาแบบนี้นะ ให้มีลักษณะคล้ายๆรูปหัวใจที่แบบแยกตรงกลางอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาไปวางเรียงใส่ถาด ความหนาความบางก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะ ชอบชิ้นหนาชิ้นบางมากแค่ไหนก็แล้วแต่ แต่เราอะชอบบางๆ เพราะว่าเราจะรู้สึกว่ามันกรอบมากนะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวเราตัดแล้วก็เอาไปวางเรียงนะ เนี่ยนะคะ เราจะเอาความบางประมาณนี้เลย บางมากไปก็น่าจะไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าชิ้นของ butterfly ของเราวันนี้มันเป็นแบบมินิอยู่แล้วเนาะ เนื่องด้วยว่าตัวแป้งพายที่เรามีเนี่ยมันเป็นแป้งพายเก่าที่เหลือนะคะ ก็เลย ไม่รู้จะเอามาทำอะไร ก็เลยเอามาทำเป็นมินิ butterfly แล้วกันนะคะ พยายามหั่นให้ความหนาเขาเท่ากันนะ เวลาที่เราเอาไปอบเนี่ยมันจะได้สุกเท่ากันพร้อมกันนะคะ พอเราหั่นเรียบร้อยแล้วก็เรียงใส่ถาดเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ อันนี้เวลาเราเรียงเนี่ยเราจะเรียงให้เขาห่างกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราเอาไปอบเนี่ยเขาจะน่าจะมีความฟูออกมาอีกนะคะ ก็นั่นแหละเว้นระยะนิดนึงนะคะ ให้เขาพอขยายตัวได้นะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปอบที่อุณหภูมิ 200 องศานะคะ เราใช้เป็นไฟบนไฟล่างแล้วก็เปิดพัดลมด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราเอาไปอบกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็อบสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยถาดนี้นะ ขนาดชิ้นประมาณนี้ความหนาประมาณนี้เราใช้ไฟ 200 องศาอบที่ เวลา 15 นาทีนะคะ ก็จะออกมาเป็นสีประมาณนี้เลย แล้วเราก็จะรอพักเขาเอาไว้ให้เขามีความ อุ่นลงนะคะ แล้วเราก็ค่อยไปจัดเสิร์ฟหรือว่าเอาไปเก็บใส่กระปุกเอาไว้นะคะ สามารถเอาไว้รับประทานเป็นอาหารว่างเป็นขนมของหวานของว่างเพลินๆได้นะคะ ตัวเล็กๆแบบนี้เนี่ยรับประทานมันมากๆเลยนะเพื่อนๆก็เดี๋ยวนี้เราพักไว้แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปจัดเก็บหรือว่าจัดเสิร์ฟกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ mini butterfly ของเราในวันนี้นะคะทำง่ายมากๆเลยเพื่อนๆด้วยวัตถุดิบแค่แบบ 2 อย่างเท่านั้นเองนะคะ ถ้าหากว่าใครมีแป้งพายชั้นที่เหลืออยู่จากการทำเมนูอื่นๆนะคะ ไม่รู้จะเอามาทำอะไรก็ลองเอามาทำเมนูนี้ดูนะคะ ถ้ามีแป้งพายที่ชิ้นใหญ่หน่อยก็สามารถทำเป็นตัวใหญ่ได้นะ แต่ว่าถ้าใครมีแป้งพายขนาดแบบ 10 คูณ 10 เหมือนของเราอย่างนี้นะ ก็จะได้เป็นมินิตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ ซึ่ง รสชาติแน่นอนว่ามันจะต้องอร่อยอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าแป้งพายสำเร็จรูปอะเนาะเขาก็มีความหอมความมันความกลมกล่อมอยู่แล้วนะคะ ยิ่งเรามา ใส่น้ำตาลเข้าไปแล้วก็เอาไปอบเนี่ยอร่อยมากๆนะคะ ก็คิดว่าเพื่อนๆจะชอบเมนูนี้กันนะ แล้วก็ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวของเราลงคลิปนะ ซึ่งเราลงคลิปทุกวันตอน1 ทุ่มตรงนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะ เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ